เอาละครับผมกราบสวัสดีคุณลูกค้าทุกคนนะครับ กลับมาเจอกับผมกรเพชรยนต์อีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับผม แล้ววันนี้นะครับผมอยู่กับเจ้า Revo 2.4 E Plus เกียร์ธรรมดาเป็นตัว 4 ประตูยกสูงด้วยนะครับ สีดำดุดันแบบนี้เลยนะครับผมรุ่นนี้เป็นโฉมปี 2018 นะครับผมเลขไมล์เนี่ยเพียงแค่แสนกลางๆเท่านั้นเองนะครับใครกำลังอยากได้ Revo ที่เป็น 4 ประตูยกสูงอยู่นะครับเป็นตัวนี้เป็นสีดำด้วยนะครับผมซึ่งมีเข้ามาน้อยมากๆเลยปกติก็จะมีสีพวกบรอนซ์เงินสีขาว สีเทาดำนี่ก็หายากนะ ตอนนี้มีสีดำมาแล้วนะครับผมใครเราอยากได้อยู่คลิปนี้รีวิวกระชับฉับไวเลยนะครับก็จะพาคุณลูกค้าเนี่ยมาไล่ดูตั้งแต่หน้าหลังซ้ายขวารอบคันกันเลยนะครับผมก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับก็จะพาไล่ดูด้านหน้ากันก่อนนะครับผมนี่ฮะรุ่นนี้เป็นตัว E Plus แล้วนะครับผมก็จะได้เป็นตัวไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วนะฮะพร้อมกับตัวไฟ daytime light guiding ด้านบนนะครับด้านล่างไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะฮะมีคิ้วโครเมียมนะฮะตรงกลางก็จะเป็นดำ piano black ก็สวยงามดีนะครับผมซึ่งตัวโครเมียมเนี่ยถ้ารถเป็นสีดำนะมันก็จะตัดมันก็จะเด่นขึ้นมานะครับอย่างกระจังหน้าก็เป็นกระจังหน้าโครเมียมโลโก้ก็เป็นโครเมียมนะครับด้านล่างก็เป็นปกติรังผึ้งแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะไล่กันมาต่อเลยนะครับตัวนี้มีชุดตกแต่งซุ้มล้อมาให้เรียบร้อยแล้วเป็นของโตโยต้าแท้นะครับแล้วก็ตัวล้อแม็ก นะครับมีการใส่ล้อแม็กมาให้เรียบร้อยนะครับผมตัวนี้เนี่ยจะเป็นแม็กขอบ 18 นะครับสเปคตัวนี้จะอยู่ที่ 265 60 R18 นะครับผมตัวนี้ยางเนี่ยได้เป็นยางปี 2020 นะครับผมเดี๋ยวเราถ้าเกิดว่า ดอกมันเริ่มหมดเดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ใหม่นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับผมช่วงล่างโช้คต่างๆต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่ดีมากๆยังนิ่มนวลพร้อมใช้งานอยู่เลยนะครับนี่ไล่มาเลยนะครับโลโก้ Hilux ก็เป็นโครเมียมนะฮะก็ตัดชัดเจนกับสีดำดีเลยนะฮะตัวกระจกหูช้างเป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้เรียบร้อยนะครับเบ้ารองมือจับนะครับเป็นโครเมียมทั้ง 4 บานเลยนะครับผมมีตัวกันรอยมาให้ด้วยนะครับผมก็สวยงามดีนะครับตัวนี้สีดำก็ดูดุดันนะครับแล้วก็มีโลโก้ของตัว Prerunner นะครับแปะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมในส่วนของตัวกระบะนะฮะก็พื้นที่ก็จะกว้างหน่อยนะครับผมเพราะว่าตัวกระบะของตัววีโก้โฉมตัวรีโวโฉมเนี้ยก็ค่อนข้างจะเก็บตะกร้าได้เยอะกว่านะครับจาก ตามที่เขาคำนวณมานะของตัวโฆษณาของเขาเนี่ยก็คือจะกว้างกว่าตัววีโก้นะครับเก็บตะกร้าเก็บของได้กว้างขึ้นนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เป็นโลโก้ของตัวเกรดรุ่นของเขานั่นเองก็คือตัว E นะฮะซึ่งตัวนี้จริงๆคือตัว E Plus นะฮะตัวอัปเดตขึ้นมากับตัว E ก็คือเพิ่มหน้าจอกล้องมองหลังเข้ามาให้นะครับนี่ มีหน้าจอกล้องมองหลังเข้ามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาให้หมดแล้วกันชนท้ายก็แบบนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพาดูด้านในบ้างดีกว่านะครับผม ตัวนี้ด้านในก็แบบนี้เลยนะครับในตัว E Plus เนี่ยเบาะยังเป็นเบาะธรรมดาอยู่นะครับยังไม่ใช่เบาะหนังนะครับเป็นเบาะผ้านะครับผมแต่ว่าส่วนตัวพวงมาลัยเนี่ยเป็น multifunction แล้วนะครับเนี่ยมีหน้าจอพร้อมกล้องมองหลังมาให้นะครับแล้วก็เป็นแอร์เนี่ยตัวนี้แอร์ยังเป็นแอร์บิดอยู่นะครับยังไม่ใช่แอร์ออโต้นะครับผมส่วนเกียร์รุ่นนี้ได้เป็นเกียร์6 speed แล้วนะฮะไม่ใช่5 speed แล้วนะรุ่นนี้ได้เป็น6 speed แล้วนะครับพร้อมกับตัว Drive Mode นะครับผม Eco Mode Power Mode มีมาให้เรียบร้อยหมดแล้ว นะครับผมตัวนี้ก็ต้องบอกว่าออปชั่นก็อยู่ในเกณฑ์ที่พร้อมใช้งานนะครับซึ่งแน่นอนอยู่แล้วนะครับถ้าเป็นรุ่นปี 18 ขึ้นมาเนี่ยไฟหน้าที่เป็นโปรเจคเตอร์เขาก็จะมาพร้อมกับตัวไฟหน้าออโต้นะครับผมนี่เปิดปิดอัตโนมัติได้เลยนะครับสำหรับตัวไฟหน้านะครับก็ออปชั่นก็ครบครันนะครับผมในส่วนของตัวแผงฝั่งคนขับก็กระจกหูช้างพับเก็บไฟฟ้านะครับปรับไฟฟ้าแล้วนะครับออโต้บานคนขับที่เหลือก็ปกตินะครับส่วนตัวแผงตัวคิ้วเนี่ยก็เป็นคมเป็นสีดำเป็น piano black หมดเลยนะครับก็ดูสีก็ดูสวยงามดีดำเงานะครับตัดด้วยคิ้วที่เป็นสีบรอนซ์เงินนะครับแบบนี้ทั้งสี่บานเลยนะครับผม ด้านหลังกันบ้างดีกว่านะครับผม ด้านหลังก็แบบนี้เลยนะฮะเป็นเบาะกำมะหยี่เป็นเบาะผ้าเหมือนกันนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ไม่มีแอร์หลังมาให้นะครับแอร์หลังจะมีในเกรดรุ่นที่เป็นตัว G นะครับถ้าเป็นโฉมนี้นะครับ พักแขนนะฮะ มีที่วางแก้วมาให้แล้วนะครับผม สายนั่งหลังชอบกินกาแฟก็ไม่ต้องถือแก้วอีกต่อไปแล้วนะฮะมีที่วางมาให้แล้วนะครับตัวนี้นะครับทีนี้ส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับเดี๋ยวพามาดูกันต่อไปเลยในส่วนตัวเครื่องยนต์นะครับผมรุ่นนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ 2,400 ซีซีนะครับผมเป็นเครื่องยนต์ GD จาก Toyota นะครับซึ่งก็คือเครื่องยนต์ตัวเดียวกันกับ Fortuner เลยนะครับผมซึ่งเครื่องตัวนี้ก็ต้องอย่างที่ทราบกันเลยนะครับเป็นเครื่องยนต์ที่ได้แรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับผมอัตราการสิ้นเปลืองนี้ต้องอยู่ในเกณฑ์ที่ประหยัดเลยทีเดียวนะครับสำหรับเครื่อง 2004 นะครับถ้า 2008 ก็เครื่องใหญ่กว่านี้ก็กินกว่านี้นะครับผมแต่ได้กำลังมากขึ้นนะครับตัว 2004 ก็เพียงพอต่อการใช้งานแล้วนะครับผมใช้งานในเมืองต่างจังหวัดนะครับหรือว่าจะใช้ขึ้นเขาลงห้วยก็ผมมองว่าไงก็พอนะครับเครื่องกำลัง150กว่าแรงม้าก็เหลือๆอยู่แล้วนะครับผมถ้าไม่ได้ขนของหนักอะไรขนาดนั้นนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับในเรื่องของตัว ABS ก็มีมาให้หมดแล้วนะครับผมทุกอย่างรถคันนี้พร้อมใช้งานทั้งหมดนะครับโครงสร้างเดิมๆนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับผมคันนี้ไม่เคยมีชนหนักนะครับไม่เคยมีจมน้ำนะครับไม่มีย้อมแมวแน่นอนกรเพชรยนต์การันตีให้เลยนะครับตัวเพจนะฮะนี่ให้ดูเพจเลยตัวนี้เป็นตัวปี 2018 นะครับผมรถผลิตเมื่อเดือนมีนาคม 2018 นะครับตัวนี้เป็นโฉมปี 18 ที่ minor change มาแล้วเป็นปีแรกเลยที่เป็นหน้านี้นะครับผมใครกำลังสนใจตัวนี้อยู่นะครับผมเรื่องของราคานะครับพามาดูกันเลยนะครับผม เปิดให้ดูตัวใบเขาเรียกว่าใบ used car หรือว่าใบสคบนั่นเองนะครับจะมีข้อมูลรถอยู่นะครับนี่เป็น Toyota Revo 2.4e อย่างจริงตัวนี้คือ E Plus นะครับผมราคาตั้งขายคันนี้เนี่ยอยู่ที่ 625,000 บาทนะครับโฉมปี 2018 เลขไมล์เนี่ยอย่างที่ผมบอกต้นคลิปเลยก็คือ142,000 กว่าโลเท่านั้นเองครับแสนกลางๆก็อยู่ในเกณฑ์ที่ต้องบอกว่าไม่ได้เยอะมากเลยนะครับรถปี 18 รถนี้ก็ 4 ปีแล้วนะครับก็ใช้อยู่ในเกณฑ์นะครับผมอาจจะเกินนิดหน่อยนะครับแต่บอกว่า ไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดนะครับ140,000นะครับก็อยู่ประมาณนี้อยู่แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจนะครับผม ลูกค้าสามารถติดต่อหาผมได้เลยนะครับที่แปะเบอร์ให้ด้านล่างนี้เลยที่เบอร์โทร 080-252-2670 นะครับผมกรเพชรยนต์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผม add ไลน์ได้ด้วยนะครับเบอร์นี้เอาใส่ช่องค้นหานะครับจะชื่อว่ากรบายเพชรยนต์นั่นแหละคือผมเองนะครับทักมาคุยกันเลยนะครับหรือไม่ก็โทรมาสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้เลยนะครับอยากได้รูปเพิ่มเติมอยากได้ข้อมูลตรงไหนก็ โทรมาคุยกันทักมาคุยกันได้นะครับกรเพชรยนต์ยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านแน่นอนนะครับผมและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กรเพชรยนต์ด้วยนะครับผมโอกาสหน้ากรเพชรยนต์จะกลับมาในรถรุ่นไหนอีกคอยติดตามเอาไว้เลยนะครับกดกระดิ่งกุ้งกิ้งเอาไว้นะฮะจะได้ไม่พลาดทุกการแจ้งเตือนของกรเพชรยนต์นะครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาคุณลูกค้าไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันในรถรุ่นต่อไปสวัสดีครับ